ก็โอเคแหละค่ะ
อืม
เราก็เผื่อไปแล้วว่าคือเรายอมเสียดีกว่า
ยังไงมันก็คุ้มกว่า
ใช่คือเรายอมเสียแต่น้องมีคำตอบว่ามันได้
อ่า
มันก็โอเค
ค่ะวันนี้เราก็อยู่กันกรมที่ดินสาขาธนบุรีนะคะกรุงเทพไปมากี่ธนาคารแล้วคะพี่
ค่ะ ธนาคารแรกธนาคารเดียวกลายเป็นว่าคือเขาแจ้งมาว่าเราตกสกอร์ให้รอสักประมาณเดือน2เดือนรอยื่นใหม่อีกรอบสอบถามหลายเจ้าอยู่เหมือนกันนะแต่ก็ไม่มั่นใจมาเจอคุณแม็กปุ๊บแล้วก็เข้าไปดูหน้าโปรไฟล์เข้าไปเลื่อนดูเลื่อนดูเลื่อนดูก็ศึกษาอยู่ประมาณรื้อดูไปดูในเพจอะ
อืมอืม
ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์อะค่ะ
ค่ะ
แล้วโทรถามคุณแม็กว่า เงื่อนไขเราเป็นแบบนี้แบบนี้นะคุณแม็กแบบก็ได้นะ
อืม
คือแบบเรายังชื่นใจขึ้นมาบ้างใช่
อืมตอนแรกติดอยู่แบงก์เดิมเนี่ยดอกเบี้ยเท่าไหร่
13
13 ค่อนข้างสูง
ใช่แพงมากสูงก็คือต้นก็ไม่ได้เยอะเลย
อืม
เราก็กัดฟันจนถึง3 ปี
กัดฟันสู้มานะพี่เนาะตอนนี้เราทำมาเหลือ5
ใช่ใช่ ขอแค่ได้อะขอแค่ผ่านก็โอเคแล้ว
เดิมเนี่ยผ่อนเนี่ยต่อเดือนเท่าไหร่คะพี่
ถ้ารวม2ยอดก็ประมาณ30,000กว่า
แล้ววันนี้ ที่รีมาวันนี้เหลือเท่าไหร่คะ
ก็จะเหลืออยู่ประมาณ มันก็เท่ากับเหลือแค่บ้านอย่างเดียวหมื่นกว่าบาท
ใช่ค่ะหมื่นกว่าบาทจาก3เหลือหมื่นทีนี้มันก็จะมีก้อนหนึ่งที่พี่ได้เหลือไปเพื่อไปต่อยอด
ใช่ ใช่
ธุรกิจหรืออะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมคะก้อนหนึ่ง
ใช่ค่ะ รู้สึกแต่วันแรกเลย happy มากแต่คุณแม่บอกว่ามันเป็นไปได้นะอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคแล้วอะแล้วก็การทำงานก็
ค่ะ
มืออาชีพมากอะน้องตามงานดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่า10ให้เต็มร้อยเลยบอกตรง
ค่ะ อ๋อ
ดูแล support แบบปรึกษาโอเคแบบได้ดั่งใจอะคือน้องตามตลอดอะไรอย่างเงี้ยชอบการทำงานเป็นมืออาชีพมาก
วันนี้ก็คือทั้งรวมหนี้ทั้งลดดอกเบี้ยแล้วก็ทั้งได้เงินบางส่วนไปดำรงธุรกิจต่อแล้วก็หวังว่าก็คือในอนาคต3ปี5ปีก็ยังจะเจอกันอีกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอขอบคุณลูกค้ามากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ